ขอสวัสดีชาวลัคนาและก็ชาวราศีธนูที่รักทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงสำหรับ EP นี้นะครับเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงของครึ่งปีหลังเกี่ยวกับดวงการงานดวงการเงินแล้วก็ดวงความรักนะครับเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าในตลอดทั้งครึ่งปีหลังเนี่ยดาวการงานของท่านเนี่ยโคจรอย่างไรไปอยู่เรือนภพไหนนะครับส่งผลดีในช่วงไหนส่งผลร้ายในช่วงไหนนะครับเพื่อมาเป็นแนวทางในการวางแผนธุรกิจงานหรือว่าการทำงานของท่านรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะว่าช่วงไหนดาวโคจรดีไปอยู่เรือนภพดีเหมาะกับการที่จะลงทุนช่วงไหนเหมาะกับการที่ ยังไม่ต้องลงทุนนะครับผมเนาะเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีธนูนะครับก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปครับขอกำลังใจจากทุกท่านช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับเรามาเริ่มกันในเรื่องของดาวการงานก่อนเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับท่านมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานหรือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนั่นเองนะครับเราเริ่มต้นกันตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนครับไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนช่วงนี้ดาวพระพุธหรือว่าดาวเจ้าเรือนการงานของท่านเนี่ยจะโคจรมาตกเรือนภพมรณะนะครับทำให้ชาวราศีธนูหรือว่าชาวลัคนาธนูหลายท่านเนี่ยนะครับมีเกณฑ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องงานเข้ามานั่นเองนะครับหรือว่าใครที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะมีเรื่องของการเดินทางไกลเพราะมรณะเนี่ยมันหมายถึงการเดินทางไกลการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นในเรื่องงานเนี่ยมันจะมีเกณฑ์เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแน่นอนนะครับแต่ว่าส่วนมากหลายท่านเนี่ยก็มีเกณฑ์เรื่องการเปลี่ยนงานย้ายงานเลยเนาะนะครับส่วนใครที่แบบว่าไม่อยากเปลี่ยนงานละอาจารย์ทำอย่างไรก็อาจจะมีการแก้เคล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นจัดมุมโต๊ะทำงานใหม่เปลี่ยนมุมทำงานใหม่หรือว่านะครับปรับโต๊ะทำงานใหม่ให้มันดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนั่นเองแล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการใช้คำพูดคำจานะครับคำพูดมีปัญหาเอกสารมีปัญหานะครับในช่วงนี้เนาะระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่พอมาในช่วงวันที่ 1 กันยายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานจะออกจากเรือนมรณะมาอยู่เรือนภพสุภะทำมุมตีโกนส่องแสงถึงลัคนาของท่านแล้วนะครับก็จะทำให้ในเรื่องงานนั้นกลับมาดีนะครับเพราะดาวนั้นโคจรมาอยู่เรือนภพแห่งความสำเร็จแถมส่องแสงถึงตัวท่านอีกต่างหากนะครับก็จะทำให้คนที่ตกงานนะครับหรือคนที่มีการเปลี่ยนงานก็จะได้งานหลังจากวันที่ 1 กันยายนเป็นต้นไปนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของคำพูดคำจาการเจรจาก็จะกลับมาดีคำพูดจะน่าเชื่อถือนะครับพูดจาอะไรออกไปแล้วเนี่ยคนจะเชื่อแล้วก็จะทำตามนะครับแล้วก็เรื่องของการดีลงานงานเซลล์งานขายเนี่ยจะเด่นมากสำหรับชาวลัคนาและชาวราศีธนูนะครับผมและมาในช่วงวันที่ 18 กันยายนดาวการงานจะโคจรมาตกเรือนภพกัมมะหรือว่าเรือนการงานกลับมาอยู่บ้านตนเองเสวยตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับดวงการงานจะมั่นคงอย่างมากเลยนะครับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับใครที่อยากจะขยับขยายธุรกิจงานช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะและหลายท่านก็มีโอกาสนะครับในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องธุรกิจงานหรือว่าใครที่ทำงานประจำอันนี้เด่นเลยนะครับก็คือการงานจะมั่นคงมีโอกาสนะครับได้รับการพิจารณาเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับอาจถือว่านะครับในเรื่องชีวิตการงานท่านเนี่ยจะโล่งอกสบายใจมีความสุขสมหวังปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จตามนั้นเพราะดาวเนี่ยได้กลับมาอยู่บ้านนะครับดีสุดในรอบของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับและมาในช่วงวันที่6ตุลาคมนะครับอันนี้ดาวการงานจะโคจรมาตกเรือนภพลาภะเป็นเรือนภพโชคลาภอันนี้จะเด่นในเรื่องของการหาผลประโยชน์กำไรในเรื่องของการเงินนะครับเพราะดาวการงานตกเรือนโชคลาภก็จะมีลาภลอยลาภปากโชคลาภนะครับจากการทำงานนั่นเองนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีโอกาสได้ในเรื่องของเงินพิเศษนะครับเงินกำไรเงินปันผลหรือว่าใครที่ทำงานประจำนะครับก็จะมีเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับงานไม่มาทางใดก็จะมาทางหนึ่งนะครับแต่พอมาในช่วงวันที่24ตุลาคมไปจนถึงสิ้นปีครับอันนี้ระมัดระวังกันนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานของท่านนั้นจะโคจรไปตกเรือนวินาศนะครับทำให้การงานนั้นมีความเสียหายเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในการทำงานได้นั่นเองนะครับโดยเฉพาะในช่วงของวันที่6พฤศจิกายนนะครับไปจนถึงวันที่14พฤศจิกายนเนี่ยดาวจะมีการเขาเรียกว่ามนองศาหยุดนิ่งทำให้การงานติดขัดหยุดชะงักนะครับแล้วก็มีโอกาสนะถูกทำให้ออกจากงานนะครับหรือว่าช่วงนี้รู้สึกอึดอัดใจอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานกระทันหันอีกรอบหนึ่งในช่วงของปลายปีนะครับและมาในช่วงวันที่15พฤศจิกายนนะไปจนถึงวันที่4ธันวาคมเป็นเวลาทั้งหมด19วันครับดาวการงานจะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังนะการที่ดาวโคจรถอยหลังหมายความว่าอะไรหมายความว่าการงานจะติดขัดนะงานที่ทำเนี่ยนะครับจากที่จะเดินหน้าจากที่จะแล้วเสร็จในช่วงของปลายปีนี้นะครับก็อาจจะมีการถูกเลื่อนถูกผัดออกไปโครงการโปรเจกต์งานถูกระงับนะครับงานที่ทำไม่มีความคืบหน้าอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้ท่านนั้นรู้สึกผิดหวังรู้สึกเซ็งนะครับรู้สึกเหนื่อยกับงานที่ทำเนาะนะแล้วก็ที่สำคัญดาวเดินถอยหลังเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราเดินถอยหลังเราจะเห็นภาพรวมไม่ชัดเจนก็ต้องระวังเรื่องการตัดสินใจทำอะไรอย่าใช้อารมณ์นะครับแล้วก็ระวังเรื่องของคำพูดให้ดีเนาะและมาในช่วงวันที่5ธันวาคมไปจนถึง12ธันวาคมดาวจะกลับมามนองศาคือหยุดนิ่งนะครับเพื่อที่เตรียมจะเดินหน้าเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากวันที่12ธันวาคมเป็นต้นไปดาวการงานจะกลับมาเดินหน้าอยู่ในเรือนภพวินาศนะครับก็จะทำให้อย่างน้อยนะครับท่านก็จะมีเรื่องของทางออกแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังอยู่วินาศคำว่าวินาศเนี่ยนะครับมันแปลได้เรื่องของการที่จะต้องทำงานด้านเบื้องหลังนะครับงานที่ไม่เปิดเผยตนเองนะครับถึงแม้จะสำเร็จก็นะบอกใครไม่ได้แสดงตนไม่ได้นะครับอย่าทำเกินหน้าเกินตาคนอื่นอะไรประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้อิจฉาเอาได้เพราะฉะนั้นช่วงปลายปีนะครับเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานของท่านนั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีธนูครับหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธเนี่ยอยากให้ไปทำบุญนะเกี่ยวกับเรื่องของการไปบริจาคเป็นหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะนะครับทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีเลยนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินตัวเลขสิ่งของก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลข17ละกันเป็นกำลังของดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการงานหลักของท่านนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลเสริมดวงชาวลัคนาราศีธนูครับอาจารย์แนะนำบูชาเป็นสาริกาลิ้นทองนะครับหาสาริกาลิ้นทองบูชาติดตัวเสริมดวงเปิดดวงชะตาให้กับตนเองนะครับเป็นการเสริมพลังเสริมความสำเร็จเสริมความดีนั่นเองเนาะอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีธนูพิจารณาไว้ประมาณนี้ละกันส่วนใครสนใจอยากจะได้เป็นวัตถุมงคลจากช่องหัวใจนาคาของเรานะครับก็สามารถที่จะแอด ID Line เข้ามาติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยได้แก่ดาวพระเสาร์ครับดาวพระเสาร์จัดเป็นดาวใหญ่หนึ่งในดาวตรีเทพนะครับดาวตรีเทพก็จะมีดาวพระเสาร์ดาวพระราหูและก็ดาวพฤหัสนั่นเองครับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับได้สถิตอยู่ที่เรือนภพสหัชชะนะครับทำมุมโยกหน้าถึงลัคนาเนาะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมองหาโอกาสนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินนะครับและดาวการเงินไปอยู่เรือนสหัชชะไม่ถึงเพื่อนฝูงผู้คนกลุ่มคนนะครับจะทำให้ท่านนั้นมีความร่ำรวยนะครับหรือว่ามีช่องทางในการทำมาหากินได้เจอกัลยาณมิตรเพื่อนดีนะครับคนที่ดีนั่นเองเนาะแต่ว่าในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยดาวพระเสาร์มันก็จะมีการโคจรที่เรียกว่าวิปริตอยู่นั่นเองนะครับคือดาวโคจรผิดปกติเนาะเริ่มตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมไปจนถึง3พฤศจิกายนช่วงนี้เขาเรียกว่าดาวมันมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังเนาะเป็นเวลาทั้งหมด125วันครับทำให้การเงินชาวราศีธนูเนี่ยที่ดูเหมือนจะคล่องแคล่วนะครับที่ดูเหมือนจะดีกลับกลายเป็นว่าการเงินเดินถอยหลังเนาะนะครับสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งใจอยากจะให้เป็นอยากจะให้ไปเนี่ยนะครับอาจจะไม่เป็นดั่งใจนะครับการเงินเกิดความล่าช้าติดขัดนะครับใครที่นะครับถูกเพื่อนยืมเงินไปนะครับทวงถามคืนรู้สึกว่าทวงถามได้ยากมากนะครับหรือว่าใครที่ทำธุรกิจรายได้นะครับ ถึงเวลาต้องเบิกแล้วก็เบิกไม่ได้มันจะติดขัดอยู่แบบนี้เพราะดาวมันเดินถอยหลังนะครับทำให้เงินที่ดูเหมือนจะได้เนี่ยมันดูเหมือนจะยากเย็นแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้มันได้แต่มันจะช้านะครับแล้วไปอยู่เรือนสหัสช้าเนี่ยนะครับการที่เอาเงินไปไว้กับคนอื่นนะครับไปฝากความหวังเอาความหวังไปฝากไว้กับคนอื่นเนี่ยนะครับไม่ค่อยดีเลยนะครับผมแล้วก็มาในช่วงวันที่4พฤศจิกายนไปจนถึง18พฤศจิกายนช่วงนี้ดาวจะมีการมนองศาคือหยุดนิ่งนะครับทำให้ในเรื่องการเงินเนี่ยนะครับเรียกว่าหยุดชะงักนะครับก็นะครับเป็นช่วงที่หาเงินก็ติดขัดฝืดเหมือนเดิมแหละนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือดาวมันหยุดนิ่งเนี่ยนะครับหลังจากที่ดาวถอยหลังเนี่ยมันก็จะหยุดนิ่งเพื่อที่จะเตรียมเดินหน้าเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่18พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับดาวการเงินท่านจะกลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติเป็นช่วงที่ดวงการเงินชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะโฟล์นะครับจะไหลลื่นนะครับเรียกว่าหยิบจับทำอะไรเนี่ยก็จะเป็นเงินเป็นทองนะครับมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินเรียกว่าเงินจะหลั่งไหลมาเทมานั่นเองเนาะตั้งแต่วันที่18พฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเลยนั่นเองเนาะยังไงก็ลองไปพิจารณานะครับตามดาวดูประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการลงทุนการหาเงินนะครับก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีระดับหนึ่งแต่ดาวมันเดินวิปริตถอยหลังนะครับมันอาจจะฝืดเคืองติดขัดเกิดความล่าช้าได้นะครับยังไงหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวให้กับตนเองนิดหนึ่งนะ ชาวลัคนาราศีธนูครับไปทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคเงินซื้อโลงศพให้แก่ศพไร้ญาตินะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการล้างป่าช้าโลงศพพวกนี้แหละนะครับทำบุญในวันเสาร์ได้ยิ่งดีเลยนะส่วนในเรื่องของการถือเคล็ดครับเงินทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลข10เนาะเป็นกำลังของดาวพระเสาร์เจ้าเรือนภพการเงินหลักของท่านนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงครับชาวลัคนาราศีธนูเกี่ยวกับการเงินดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวสายยานพญานาคราชนะครับผมแนะนำเนาะบูชาเป็นบ่วงนาคบาทนะครับบ่วงนาคบาทเนี่ยขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการมีกินมีใช้ไม่มีอดนะครับชาวลัคนาราศีธนูท่านใดครับอยากจะได้วัตถุมงคลดีๆเสริมดวงเปิดดวงชะตานะครับโดยเฉพาะเรื่องของด้านโชคลาภวาสนาการเงินนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวสายยานพญานาคราชอยู่แล้วและบ่วงนาคบาทขึ้นชื่อเกี่ยวกับการมีกินมีใช้ไม่มีอดด้วยหาเป็นบ่วงนาคบาทบูชาติดตัวดูนะครับส่วนใครสนใจวัตถุมงคลดีๆนะครับผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกแล้วนะครับ ผ่านพิธีเข้มขลังหลายวาระแล้วนะครับก็สามารถที่จะแอด ID Line พิมพ์ @bank164 ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวความรักกับดาวการงานชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันก็คือดาวพระพุธนะครับเราก็จะมาเริ่มกันตั้งแต่ 27 มิถุนายนเหมือนกันนะครับใครที่แต่งงานแล้วมีแฟนคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้ระวังแฟนเจ็บป่วยนะครับมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะคำพูดการไม่ยอมการฟาดฟันกันเพราะคำพูดทำให้เกิดเหตุการณ์งอนกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการอยู่ห่างกันมรณะไม่ถึงการพลัดพรากนั่นเองนะครับดวงความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดีเนาะนะครับระวังคำพูดคำจานิดนึงนะเวลาคุยกับแฟนนะครับส่วนใครที่โสดเลยช่วงนี้นะครับอาจจะไม่เด่นในเรื่องของความรักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาในช่วงของวันที่1 กันยายนครับดาวความรักโคจรมาอยู่ที่เรือนภพสุภาเป็นเรือนภพแห่งความสำเร็จเนาะทำให้ใครที่มีการพูดคุยเจรจากันมาอยู่บ้างแล้วนะครับช่วงที่ผ่านมาอาจจะห่างๆเหินกันไปนิดนึงความสัมพันธ์อาจจะแบบไม่มีสถานะที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเลย1 กันยาเป็นต้นไปครับสถานะจะชัดเจนมากขึ้นนะครับมีโอกาสมีสถานะที่ดีเนาะนะครับมีโอกาสได้เรียกคำว่าแฟนนะครับนะครับเพราะสุภาพมันคือความสำเร็จรวมไปถึงใครที่มีการนะครับจีบกันมานานแล้วนะครับคุยกันมานานแล้วมีโอกาสถูกขอแต่งงานนะครับมีโอกาสได้สร้างครอบครัวด้วยกันนะครับส่วนสำหรับใครที่แต่งงานแล้วนะครับอันนี้จะดีขึ้นไปอีกก็คือเรื่องความรักก็จะกลับมาดีใครจะง้อแฟนง้อช่วงนี้ดีนะตั้งแต่1 กันยายนเป็นต้นไปนะครับและมาในช่วงวันที่ 19 กันยายนดาวความรักจะโคจรไปอยู่เรือนการงานครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับหากใครที่ยังโสดอยู่เนาะก็จะได้เจอกันโดยผ่านการทำงานเพื่อนในที่ทำงานคนในที่ทำงานจะแนะนำให้ส่วนใครที่แต่งงานแล้วก็อาจจะได้เจอหุ้นส่วนที่ดีนะครับอาจจะได้ทำอะไรร่วมกับแฟนหรืออาจจะได้เจอหุ้นส่วนที่เป็นเพศตรงข้ามมาร่วมช่วยกันในเรื่องเกี่ยวกับงานนะครับจะมีกัลยาณมิตรที่เป็นเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานของท่านนั่นเองเนาะและมาในช่วงวันที่ 6 ธันวาคมดาวความรักจะโคจรไปอยู่เรือนโชคลาภครับจะมีโชคมาจากเพศตรงข้ามหรือว่าคู่ครองนั่นเองเนาะนะครับและที่สำคัญช่วงนี้เวลาทำงานหรือว่าพูดจาอะไรออกไปมักจะเป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จได้โชคลาภจากงานหรือว่าจากเพศตรงข้ามมาแบบฟลุกๆนั่นเองนะครับแต่พอมาในช่วงวันที่ 24 ตุลาคมดาวความรักโคจรไปตกวินาศทำให้ความรักมีปัญหานะครับช่วงนี้นะครับใครที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนคบกันอยู่บ้างแล้วระวังความรักกลับมามีปัญหากันเพราะคำพูดถกเถียงกันนะครับไม่จบไม่สิ้นอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมช่วงนี้ดาวความรักของท่านจะมีการพักองศาเดินโคจรถอยหลังเนาะนะครับระวังนะแฟนเก่ากิ๊กเก่าคนรักเก่าจะหวนกลับมาทำให้ความรักปัจจุบันมีปัญหาได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันเนาะนะครับเป็นเวลาทั้งหมด 19 วันด้วยกันช่วง 15 พฤศจิกายนจนถึง 4 ธันวาคมที่ดาวนั้นโคจรวิปริตนั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเรื่องการทำบุญเสริมดวงเนาะอย่างที่บอกเลยนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนสมุดหนังสือดินสอนะครับทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินตัวเลขสิ่งของก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลข 17ละกันนะครับเป็นกำลังของดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการงานหลักของท่านนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงชาวลัคนาราศีธนูครับอาจารย์แนะนำนะบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ครับปลุกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดครับหนึ่งในนั้นก็คือว่านดอกทองนะครับเป็นว่านที่มีพลังเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงครับใครที่สนใจอยากจะได้วัตถุมงคลดีๆนะครับนำไปเสริมดวงเปิดชะตานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสายเสน่ห์เนาะนะครับสีผึ้งของเราเนี่ยเป็นพุทธคุณสายขาวครับไม่ใช่สายดำนะครับมีครูบาอาจารย์ฝ่ายพระสงฆ์ฝ่ายฆราวาสมาทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกให้ไม่มีผลข้างเคียงในด้านเสียหายอย่างแน่นอนเนาะใครสนใจอยากจะได้วัตถุมงคลเป็นสีผึ้งดีๆก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ